Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพบกับ กิจกรรม Low impact นะครับก็หรือว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเราจะเห็นอยู่นะครับแอโรบิกหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย Low impact มันบอกว่า low นี่เพราะงั้นมันอาจจะเบาๆไม่เหนื่อยนะแต่ Low impact ก็คือถ้าเราสังเกตนะครับมันเป็นลักษณะของการมีแรงกระแทกที่น้อยนะเราไม่ค่อยมีการกระโดดกระเด้งอะไรมากนะแต่ถามว่าความเหนื่อยความหนักมีไหม มีเป็นไปได้ครับนะถ้าเราเราเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ที่ไม่มีแรงกระแทก หรือว่ามีแรงกระแทกที่น้อยแต่เราสามารถให้เหนื่อยให้หนักได้เราซ้ำท่านั้นได้เราทำขาที่มันก้าวที่ก้าวให้ยาวขึ้นได้แขนขาใช้พร้อมกันได้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยขึ้นนะครับเพราะงั้นตรงนี้นะครับอย่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าบางทีเรามีความรู้สึกโอ้โห low impact ปุ๊บจะต้องไม่เหนื่อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันสามารถเหนื่อยได้แต่เพียงแต่ว่ามีเรื่องของแรงกระแทกที่น้อยแค่นั้นเองนะครับอันต่อไปเหมาะสมกับใครครับอันนี้เหมาะสมกับได้ทุกท่านเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าบางท่านถ้า ถ้าเรายังไม่มีความพร้อมอย่างเช่นเราจะเจอเยอะมากเลยครับบางทีเราเคลื่อนที่ด้วยขาพอไปกับแขนแขนกับขาเราไปไม่ได้เพราะงั้นเราก็อาจจะทำตามแค่ขาก่อนพอเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราก็ค่อยฝึกแขนกับขาไปด้วยนะครับไปเรื่อยๆหรือถ้าช่วงไหนเราเหนื่อยปุ๊บเราก็พักแขนก่อนใช้แต่ขาอย่างเดียวก่อนนะลักษณะพวกนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งว่าบางอันถ้าผมมีการเคลื่อนที่เราก็อยู่กับที่ก็ได้นะยังไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับพอรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราเริ่มฟิตขึ้นแล้วพร้อมมากขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ตามผมนะครับไล่นะครับ อันต่อไปความบ่อยในการออกกำลังกายประเภทนี้นะครับก็ ควรจะประมาณสามครั้งต่อสัปดาห์หรือง่ายๆเลยครับมันก็คือหนึ่งในรูปแบบของออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะครับเพราะงั้นเราก็ลองไล่ดูนะครับแต่ถ้าในกรณีของคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักคุณอาจจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะครับเพราะงั้นเราก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนแทนที่เป็นสามวันก็อาจจะเป็นสี่หรือห้าวันนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของตัวความหนักเราจะวัดได้ยังไงใช่ไหมตัวไอ้พวกความหนักแรงต่างนะครับเราดูจากชีพจรเหมือนเดิมเลยครับจับชีพจรตัวเองนะครับที่ข้อมือได้นะครับที่ใต้คอใต้คางนี้ได้นะครับหรือเราอาจจะดูจากปัจจุบันเราอาจจะมีตัวนาฬิกาเครื่องตัวช่วยนะฮะลองดูนะครับเราอาจจะตั้งค่าไว้เลยถ้าสูงกว่านี้ให้เตือนต่ำกว่านี้ให้เตือนเราก็ออกกำลังกายอยู่ในระดับนั้นนะครับหรือดูจากง่ายๆเลยครับจากตัวเราเองรู้สึกว่าหูหายใจเริ่มหายใจไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วหายใจแรงมากเกินไปแล้วอันนี้คือเราอาจจะเหนื่อยมากเกินไปให้มันอยู่ระดับกลางๆให้รู้สึกว่าแรงกว่าปกติแต่เราสามารถต่อเนื่องได้นะครับ สำหรับข้อควรระวังนะครับอันนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกมันอาจจะไม่เหมือนกับการเดินการเล่นเวทเพราะมันจะมีเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจมันยังได้ในเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยเพราะงั้นบางท่านอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องการทำงานร่วมกันนะแขนขาไปพร้อมกันแขนขาทำคนละแบบกันบางทีเราตามไม่ได้เพราะงั้นเราค่อยๆทำครับยังไม่ต้องยังไม่ต้องไป วิตกกังวลมากนะเราทำขาได้ก่อนพอได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆเพิ่มแขนหรือบางทีเราอาจจะมีการสลับนะ ใช้แขนบ้างไม่ใช้แขนบ้างนะครับพอเริ่มดีขึ้นแล้วอีกหน่อยก็จะทำให้ง่ายขึ้นเราก็สามารถตามได้อย่างสนุกสนานและก็สุขภาพดีขึ้นได้นะครับว่าแล้วมาออกกำลังกายกันแบบ Low impact กันเถอะครับ เท้านะครับไล่ขยับเท้ามานะครับส้นเท้านะครับเหมือนดันไปข้างหน้าครับใช่แล้ว นะครับ ไปเท้าแตะพื้นนะครับส้นเท้าสี่ สาม สองเอาเพิ่มมาไปเท้าแตะด้านหน้าด้านข้างนะครับใช่ครับไปเท้าแตะครับด้านหน้าด้านข้างอย่างละสองครั้งครับเอาใหม่หน้าหน้าแล้วข้างมาเที่ยวเดียวดีครับ อ้าวส้นเท้าเริ่มใหม่ขึ้นขึ้นขึ้น ใช่ครับมามา สี่รอบสี่ สาม สอง ไปเท้าด้านหน้าแตะมาแตะมาข้างข้าง ด้านหน้าเอาไม้แตะ แตะแล้วข้างแล้วข้างแขนถ้าได้ลองดูมา รอบหนึ่งแตะแตะเพิ่มแท็บสองจังหวะแตะแตะเปลี่ยนมา ใช่ครับแตะแตะแล้วเปลี่ยน สองรอบแตะแตะแล้วเปลี่ยน รอบหนึ่ง มา มาโอเคเพิ่มด้านหน้าดูส้นส้นยกเข่า ส้นส้นยกเข่า ใช่อ้าวส้นส้นยกเข่า นั่นละ ส้นส้นยกเข่าแท็บสองจังหวะแท็บแท็บ ดีครับแท็บแท็บ สองรอบแท็บมาแท็บมาแขนได้แขนมา ดี ส้นเท้าด้านหน้าแท็บมาแท็บแท็บเข่าเข่าแท็บแท็บเข่าเข่าแท็บแท็บเข่าเข่าแท็บแท็บเริ่มจากท่าแรกส้นเท้าบิดบิดมา ช้าๆครับมา ไปเท้าวางส้นเท้าบิดมา สี่ สาม สองครั้งหนึ่งไปเท้าไปเท้าแท็บด้านข้าง ด้านหน้ามาแท็บมาแท็บมาข้างแล้วข้างสองรอบแท็บแท็บข้างแล้วข้างครั้งหนึ่งแท็บแท็บข้าง สองจังหวะแท็บแท็บอ่ะ ใช่แล้วเท้าแตะแขนด้วยมา สี่เที่ยวสี่ สาม สองเที่ยวเดียวอยู่ส้นเท้าแท็บมา แท็บเข่ามา นั่นละ ใช่ สองรอบ รอบสุดท้าย เตรียมแยกเท้ายืดเหยียดย่อแขน เหยียดมา เหยียดมาใช่ นะครับย่อด้วยย่อเหยียด เหยียด เหยียดแขนกลางแล้วเปลี่ยนอ้าวขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นย่อด้วยย่อด้วยมาแขนเหยียดดึงมาแขนเหยียดดึงมาแขนยืดเหยียดใช่พร้อมแตะ แตะ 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 ชายย่อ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  ดึงช้าลงสองจังหวะค้าง ค้างเอาใหม่ค้าง ซ้ำสองรอบครับมา ค้างอ่าใช่ รอบสุดท้ายแคปตรงกลางแตะแตะเหยียดยืดด้านหน้ามาแตะแตะเหยียดยืดขาเหยียดแตะแตะเหยียดยืด ใช่ ผสมด้านข้างสองจังหวะแตะแตะ ตรงกลาง ด้านหน้า รอบหนึ่งรอบหนึ่งอ้าวอ่า ข้าง ใช่ เหยียดยืดเท้าก้าวสลับ มือเหยียดยืดแตะ วาดแตะใช่ แตะ แตะ แตะครั้งเดียว เท้าวาง วางขยับ ช้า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  เข้าในออกหน้าเข้าในออกหน้าเข้าในออกหน้า สี่สามเปลี่ยนเท้าสลับ เท้ามา ในแล้วหน้า ดีครับในหน้าในหน้า ใช่สี่สามสองเก้าชิด สอดมือ ขมแมวขึ้น ลงขมแมวขึ้น ลงขมแมวขึ้นอืม สุดท้าย แขนเหยียดวาด วาด วาดเหมือนแต่ไร สี่เที่ยวสี่เที่ยว สี่ สาม สองครั้งหนึ่ง โยกถ่ายน้ำหนัก แขนเหยียดยืดขึ้น ขึ้น สี่ครั้งสุดท้ายสี่ สาม สอง เดินย่ำเท้ามาย่ำหมุนไหล่ เอาใหม่ย่ำ หมุนไหล่ขึ้น ย่ำ หมุนไหล่ รอบเดียวย่ำ หมุนไหล่ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มการออกกำลังกายนะครับ โอเคครับเราวอร์มไปแล้วนะครับช่วงนี้เราจะมาเต้นจริงแล้วครับอ่าเริ่มเท้าย่ำเท้าย่ำมา มาเริ่มมาเดินมา ใช่ครับตัวตรง นะครับเคลื่อนที่สองจังหวะครับหนึ่งสองสาม tap เท้ามาเท้ามาลองใหม่หนึ่งสองสาม tap เท้าเท้าลองใหม่หนึ่งสองสาม tap เท้ามาเท้ามาครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม tap ใช่แยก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 ชิดชิดนะครับ แยกออกชิดเข้านะครับแยกแยกชิดชิดเอาใหม่แยกแยกชิดชิดแยกแยกชิดชิดแยกแยกชิดชิดครั้งหนึ่งสองจังหวะเคลื่อนที่ tap ด้วยเท้ามา หนึ่งสองสาม tap เท้า สองเที่ยวหนึ่งสองสาม tap เท้า ครั้งเดียวหนึ่งสองสาม แยกแยกชิดชิดแยกแยกชิดชิดแขนด้วยมา ใช่ แยกแยกชิดชิดแยกแยกไม่ต้องขึ้นข้างบนแยกออกด้านข้างครั้งเดียว easy ตัวนี้ขึ้นมาขึ้นขึ้น ย่อ squat เร็วหกครั้ง สามสี่ห้าขยงรอรอ เปลี่ยนข้างมา ย่อครั้งหนึ่ง เร็วหกครั้งมา สี่สามสองขยง ลองใหม่ easy ขึ้น ใช่ย่อย่อ เร็วหก เท้าขยง มา easy ขึ้น ย่อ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 เร็วหก ขยงอึบอึบเริ่มแรกใหม่สองจังหวะเก้าเก้า tap โยกมา มาหนึ่งสองสาม tap สองเที่ยวหนึ่งสองสาม เที่ยวเดียว แยกแยกชิดชิดแยกแยก แยกออกด้านข้างดีครับตัวตรง มาแยกแยก แยกแยก แยกแยกครั้งเดียว easy มา ขึ้นขึ้นครั้งหนึ่ง ย่อ squat ครั้งเดียวเร็วหก หกห้าสี่สามสองขยงว้าว easy ขึ้น ย่อ เร็วหก หกห้าสี่สามสองหนึ่งขยงฮึบ เพิ่ม step touch ขึ้นเก้าขึ้น เดินถอยสี่ อยู่กับที่ เอาใหม่มา step touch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  ถอย อ้าวขอใหม่เก้าชิด walk ห้าขยงรอบเดียว ถอยสี่สามสองหนึ่งเริ่มใหม่สองจังหวะ หนึ่งสองสาม tap เคลื่อนที่ หนึ่งสองสาม tap เคลื่อน มามาหนึ่งสองสาม รอบเดียว แยกแยกชิดชิดแยกแยก มา แยกแยกด้านข้างออกข้าง ดีครับแยก แยกใช่ นั่นละ easy ขึ้นขึ้น ย่อ squat เร็วหกครั้งหกห้าสี่สามสองทะเยงล่อ easy อ่ะขึ้น ย่อ เร็วหกเออ ใช่ สองเที่ยว ทะเยงเฮ้ย step touch ขึ้น ขึ้นขึ้น ถอยหน่อย ทะเยง มา step touch ขึ้นขึ้น ใช่ถอย ขึ้น step curl ก้าวงอก้าวงอก้าวงอรอก่อนก้าวงอก้าวงอก้าวงอสี่เที่ยวก้าวงอก้าวงอ สุดท้ายสี่สาม เกิดไป มา เอาใหม่สี่ สาม สองเที่ยวเดียว step curl สอง เกิดไว step curl ก้าวงอก้าวงอเพชรวายใช่ฮึบ มา นั่นละ เริ่มแรกเริ่มแรกสองจังหวะ tap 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 มา ใช่ใช่ สองเที่ยว มา แยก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 ชิดชิดเท้าออกด้านข้างมาแขนด้วยแขนด้วย ดีครับมาสี่ สาม สอง easy ขึ้น ย่อ squat หนึ่งเร็วหกมาเฮ้ยเฮ้ยสี่สามสองทะเยง easy ขึ้น squat หนึ่ง เร็วหก ว้าว สี่เที่ยวสี่สามสองทะเยง step touch เริ่ม ถอยกลับถอยกลับ ใช่ทะเยงมาหนึ่งสองสามสี่ถอย อ้าว step curl งอเกิดไป มางอ เกิดไปใช่ งอ เกิดไปครั้งหนึ่งอ่าอ่า โอ้ไป มา ฮึบ มา double knee ก้าวเข่า ก้าวเข่า ใช่ก้าวเข่า ก้าวเข่านั่นละ ก้าวยกเข่า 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 single knee ก้าวเข่า มา เข่าใช่ นั่นละนั่นละเอ้าสี่ สาม สอง double knee ครั้งเดียว เข่าสองครั้ง double knee ครั้งหนึ่ง เข่าสองครั้ง ลองใหม่เข่าสอง เข่าหนึ่งมาเข่าสอง เอาลองใหม่มาเข่า จังหวะเดียว เข่า double knee สองรอบสองเซตมาฮึบ นั่นละนั่นละ ใช่แล้ว เริ่มแรกเริ่มแรกก้าวไขว้ก้าวแตะ มา ใช่ สองเที่ยว มา แยกแยกชิดชิด แยกแยก นั่นละแยกมาแยกมาเวลาแยกย่อนิดนึง ฮู้ ฮู้เท้าให้เท่ากัน easy ขึ้น ว้าวว้าว squat หนึ่งครั้ง ย่อเร็วหก สี่สาม ขย่ง easy ว่า ย่อ หก ขย่ง step touch ก้าวชิดก้าวชิด ถอย อ่ะว่า ถอย โอเค leg curl ก้าวงองอเกิดไว้ มา ไป ฮึบ ไป ใช่ double knee ขึ้น ซิงเกิลฮึบ สองจังหวะ จังหวะเดียว สองจังหวะ จังหวะเดียวนั่นละสอง เริ่มแรก ไปเคลื่อนที่ เฮ้เฮ้ นั่นละนั่นละ ยังไม่พอมาหนึ่งสองสาม tap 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 หนึ่งสอง แยกแยกชิดชิด วู้ ถูกแล้ว แยกออกข้างแยกออกข้าง แยกแยก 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 easy ขึ้นขึ้น ย่อ เร็ว มาเร็ว สองเที่ยว ขย่งหน่อย Easy มา ย่อย่อ เร็วเร็ว ขยงฮู้ฮู้ step touch tap ถอย ขยงเปลี่ยนเพิ่ม หนึ่งสองสามสี่ถอยมา โอเค step เคลื่อนที่ step curl step curl เคลื่อนที่ step curl step curl เคลื่อนที่ step curl step curl double knee เก้า single knee double knee มา ใช่แล้วใช่แล้วเอาไหมว้าว นั่นละเหมือนเดิมนะครับเริ่มจากแรกสองรอบสุดท้ายเคลื่อนที่ฮึบ มาหนึ่งสองสาม tap หนึ่งสอง รอบเดียว แยกแยกชิดชิด มา ใช่ ยัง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 แยกแยก แยกแยก แยกแยก easy ขึ้น ย่อ squat เร็วหก ว้าวว้าว ขยง easy ขึ้น ย่อ เร็วหกห้าสี่สามสองขยง ฮุบ step touch ถอยไปถอยไป อะไร ว่าครับ ถอยใช่ step curl เก้างอเก้างอเกือบวายฮึบ เก้างอเก้างอ ยังไม่พอเก้างอเก้างอ นั่นละ double knee สองจังหวะ เข่าจังหวะเดียว สองจังหวะ จังหวะเดียว สองจังหวะ ว่า สุดท้าย รอบสุดท้าย เริ่มแรกใหม่ มามามา เคลื่อนที่ เล่นหน่อยเล่นหน่อย มาหนึ่งสองสาม เที่ยวเดียว แยกแยกชิดชิดว่า เฮ้ย แยกแยก ใช่ มา วี ย่อ squat ย่อมา quick หกครั้งเร็ว สอง ขยง easy ขึ้น ย่อ เร็วหก สี่สามสองหนึ่งขยง step touch tap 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 ถอยไป นั่นละเอาไหมมามามาถอย ใช่ก้าวขึ้นงอเคลื่อนไหว มา รอรอ ใช่ฮึบ มา ใช่แล้ว double knee เข่าสองจังหวะขึ้น จังหวะเดียว มา ขึ้น เฮ้ย รอบสุดท้ายจ้า มา โอเคโอเค รอหายใจเข้า หายใจออก ครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา cool down กันนิดนึงนะครับช้าๆค่อยๆเดินนะครับช้าๆเท้ามาเท้า ช้าๆนะครับค่อยๆแตะแตะ แตะดีครับแขนเหยียด แขนเหยียด แขนเหยียด มาเหยียดแขนพร้อมเท้าแตะ โอเควางค้างไว้เหยียดยืด นะครับเหยียบเจ็บเท้าเข้าเท้าขยับไปข้างหลังข้างหนึ่ง นะครับมือลดลง เหยียดยืด ย่อขาด้านหน้าครับส้นเท้าชิดพื้นปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า ย่อไปนิดนึง แขนมาดึง สลับดันลง ลดแขนพร้อมขยับเท้าเปลี่ยน นะครับแขนเหยียดยืดผลักไป นะครับไปเท้าชี้ตรงครับส้นเท้าดันไปด้านหน้า ค้างไว้ อ่าแขนดึง นะครับค้างไว้ อ้าวเหยียดยืดงอค้างไว้นิดนึง ก้าวแยกเท้าแยกแยกศอกวางแขนเหยียดยืดนะครับค้างไว้นิดนึง สลับเปลี่ยนข้าง เหยียดยืด ดีครับแขนพยายามเหยียดนะครับย่อสะโพกลงนิดนึง ยืดกลับเท้าชิด มือสอด แขมวหน้าท้อง เหยียดยืดหลังขึ้นค้างไว้ นะครับลดลงแล้วแขนเหยียดยืดขึ้นหายใจเข้า หายใจออก หมุนไหล่อีกครั้งหนึ่ง แขนขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออก หมุนไหล่ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Audio Jungle.